พระราชประวัติในหลวงรัชกาลที่ แปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล เมื่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เจ็ด ได้ทรงสละราชสมบัติแล้วและพระองค์ท่านไม่มีพระราชโอรสและพระราชธิดาเลย คณะรัฐมนตรีด้วยความเห็นชอบของผู้สำเร็จราชการดำเนินการตามกฎมณเฑียรบาลให้กราบบังคมทูลเชิญพระองค์เจ้าชายอนันทมหิดลพระโอรสของสมเด็จเจ้าฟ้าชายมหิดลอดุลยเดชกรมหลวงสงขลานครินทร์ซึ่งพระองค์ท่านเป็นพระราชโอรสองค์ที่ หกสิบเก้า ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีขึ้นครองราชสมบัติสืบบรมราชวงศ์จักรีกรุงเทพนับเป็นรัชกาลที่ แปด สืบไปตั้งแต่วันที่ สอง มีนาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทรงเฉลิมพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลประสูติเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์ปกครองประเทศไทยภายใต้ระบบการปกครองแบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นองค์พระประมุขของประเทศ เมื่อมีพระชนมายุได้เพียงสิบพรรษาในฐานะเยาวกษัตริย์ จึงต้องมีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์บริหารราชการแผ่นดินแทนจนกว่าจะทรงบรรลุนิติภาวะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชสมภพณเมืองไฮเดนเบิร์กประเทศเยอรมัน ขณะที่พระราชบิดาไปทรงศึกษาวิชาการทหารเรืออยู่ในประเทศเยอรมันและพระองค์ทรงเจริญวัยอยู่ในเมืองนั้น จนมีพระชนษาได้สามเดือนเศษพระราชบิดาได้เสด็จไปประทับยังประเทศฝรั่งเศส และต่อมาได้เสด็จในสหรัฐอเมริกา พระองค์ก็ได้โดยเสด็จด้วยขณะนั้นสมเด็จพระราชบิดาเสด็จไปศึกษาวิชาการแพทย์อยู่ในสหรัฐอเมริกา พระองค์จึงประทับอยู่ในสหรัฐต่อมาจนมีพระชนมายุได้สามพรรษา จึงได้เสด็จกลับมาประเทศไทยเป็นครั้งแรก ครั้นเมื่อสมเด็จพระราชบิดาได้เสด็จที่วงคตแล้วจึงได้เสด็จไปประทับอยู่ณประเทศสวิตเซอร์แลนด์พร้อมด้วยพระราชชนนีศรีสังวาลและสมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้าหญิงกัลยาณิวัฒนารวมด้วยสมเด็จพระอนุชา ทั้งนี้เพื่อทรงศึกษาวิชาขั้นต้นณประเทศนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงเจริญวัยต่อมาในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จนกระทั่งเมื่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงสละราชสมบัติเมื่อวันที่สองมีนาคม สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และเมื่อทางคณะรัฐมนตรีด้วยความเห็นชอบของผู้สำเร็จราชการได้กราบบังคมทูลเชิญขึ้นครองราชย์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลจึงได้เสด็จกลับมาเยี่ยมประเทศไทย และได้ประทับเป็นมิ่งขวัญแก่ชาวไทยอยู่เพียงสองเดือนก็เสด็จกลับไปสวิตเซอร์แลนด์เพื่อทรงศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยคณะนิติศาสตร์และการปกครองพระองค์ได้ประทับและศึกษาอยู่ณต่างประเทศตลอดมา จนทรงบรรลุนิติภาวะเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด จึงได้เสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง ในระหว่างนั้นนายปรีดีพนมยงค์ได้กระทำหน้าที่เป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จกลับมาแล้วนายปรีดีพนมยงค์จึงได้ถวายพระราชภารกิจคืนแด่พระองค์ เพื่อทรงปกครองและบริหารประเทศชาติเต็มตามพระราชอำนาจ เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้รับพระราชภาระคืนมาแล้วก็ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นายปรีดีพนมยงค์เป็นรัฐบุรุษอาวุโสมีหน้าที่ปรึกษาราชการแผ่นดิน ระหว่างนั้นสถานการณ์ทางการเมืองผันผวนนายควงอภัยวงศ์นายกรัฐมนตรีมีอันเป็นต้องออกจากตำแหน่งหัวหน้าคณะรัฐบาลนายปรีดีพนมยงค์รัฐบุรุษอาวุโส ได้รับเลือกให้เข้าจัดตั้งรัฐบาลบริหารประเทศชาติสืบต่อไป ในระยะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จกลับมารับพระราชภารกิจโดยเต็มที่นั้นเป็นระยะเวลาหลังสงครามโลกครั้งที่สองไม่เท่าไรสถานการณ์ทางการเมืองจึงสับสนเป็นที่หนักพระราชฤทัยอยู่ไม่น้อยแต่พระองค์ก็ได้ทรงปฏิบัติพระราชภารกิจไปด้วยพระวิริยะอุตสาหะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลทรงเป็นองค์พระมหากษัตริย์ที่เพียบพร้อมไปด้วยพระราชจริยานุวัตรอันน่าเทิดทูนบูชารักใคร่ เป็นที่เคารพสักการะของประชาชนชายหญิงผู้ใหญ่เด็กทั้งคนไทยและคนต่างชาติที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร พระองค์ได้เสด็จเยี่ยมเยียนราษฎรของพระองค์มิได้ขาดทำให้ประชาชนพลเมืองพากันปลื้มปิติที่ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าใกล้ชิดทั้งในกรุงและต่างจังหวัด โดยเฉพาะการเสด็จเยี่ยมเยือนชาวจีนในไทยโดยเสด็จประพาสสำเพ็งนั้น ได้เป็นที่ปลื้มปิติแก่ชาวไทยเชื้อสายจีนยิ่งนักราษฎรทั่วประเทศต่างพากันแซ่ซ้องสรรเสริญพระบุญญาธิการบารมีด้วยความจงรักภักดีเป็นอย่างยิ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดลทรงเอาพระราชหฤทัยต่อการเสด็จประพาสเยี่ยมเยียนพระสกนิกรของพระองค์เป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นภายในเขตพระนครธนบุรีหรือต่างจังหวัดใกล้เคียงจังหวัดต่างๆที่พระองค์ได้เสด็จเยี่ยมเยือนคือสมุทรปราการปทุมธานีนนทบุรีพระประแดงปากเกร็ด สมุทรสาครฉะเชิงเทรา นอกจากนั้นพระองค์ยังได้เคยเสด็จเยี่ยมเยียนและทอดพระเนตรโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆเสด็จทอดพระเนตรการจับปลาการหัตถกรรม และได้เสด็จไปพระราชทานพระกระแสดำรัสแก่ประชาชนทางวิทยุกระจายเสียงและอื่นๆอีกมากมายนับได้ว่าทรงทำพระองค์ให้ใกล้ชิดพระสกนิกรของพระองค์มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แต่แล้วโดยไม่มีใครคาดคิดในระหว่างที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล กำลังทรงเป็นที่รักและเคารพบูชาของประชาชนชาวไทยและชาวจีนทั่วไปนั่นเอง พวกเราก็ได้รับทราบข่าวที่เปรียบเสมือนสายฟ้าฟาดเปรี้ยงลงมากลางใจของเราอย่างปัจจุบันทันด่วนว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระประชวรพระนาภีเมื่อเช้าวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า และแล้วก็ได้เสด็จสวรรคตอย่างปัจจุบันทันด่วน เกินกว่านายแพทย์หลวงจะแก้ไขได้ทันท่วงที ข่าวกล่าวว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จสวรรคตด้วยประชวรพระนาภีเมื่อเวลา เก้านาฬิกา ณ พระที่นั่งบรมพิมานในพระบรมมหาราชวัง ข่าวนั้นแพร่สะพัดออกไปทั่วประเทศ และกระจายออกไปยังต่างประเทศทั่วโลกอย่างรวดเร็วยิ่งกว่าไฟลามทุ่ง โดยเฉพาะประชาชนชาวไทยทุกคนตะลึงงันและพากันหลั่งน้ำตาด้วยความอาลัยรักในองค์พระประมุขของชาติเป็นล้นพ้น แต่แล้วในระหว่างความเศร้าสลดอย่างสุดซึ้งของชาวไทยทั้งชาตินั่นเองก็มีข่าวซุบซิบออกมาว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มิได้เสด็จสวรรคตเพราะทรงประชวรพระนาภี ดังข่าวที่ปล่อยออกมาเป็นการหยั่งเสียงแต่แรกหากแต่ปรากฏว่า พระองค์เสด็จสวรรคตเพราะต้องพระแสงอาวุธปืน เมื่อข่าวลือหนาหูเข้ารัฐบาลก็เลยออกแถลงการว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลเสด็จสวรรคตเพราะอุปัตถวเหตุพระแสงปืนลั่นขณะพระองค์เอาพระแสงปืนมาส่องดูลำกล้อง แต่อย่างไรก็ดีเหตุผลต่างๆไม่อาจจะหลอกลวงประชาชนคนไทยทั้งชาติที่มีความจงรักภักดีต่อองค์พระมหากษัตริย์ได้ โดยเฉพาะขณะนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระประชวรพระนาภี ตามคำแถลงของรัฐบาลในขณะนั้นก็แล้วไฉนคนที่กำลังเจ็บป่วยจะหยิบอาวุธปืนมาส่องดูเล่นหากเป็นคนธรรมดาสามัญที่ขาดสติขาดความรอบคอบ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งแต่นี่เป็นถึงองค์พระมหากษัตริย์ไฉนเจ้าพระแสงอาวุธปืนมาส่องเล่นจึงเกิดอุปัตวเหตุได้ เมื่อคำแถลงการของรัฐบาลขาดเหตุผลประชาชนก็เริ่มแสดงความไม่พอใจและต่อมาก็สืบทราบชัดว่าเป็นการลอบปลงพระชน ทั้งหนังสือพิมพ์ทั้งผู้แทนราษฎรเปิดฉากการโจมตีรัฐบาลกันอย่างหนักผลที่สุดคณะรัฐบาลต้องสั่งตั้งกรรมการสอบสวนกรณีสวรรคตล้นเกล้ารัชกาลที่ แปด กันขึ้น แต่ปรากฏไม่ได้ผลเพราะกรรมการถูกบีบบังคับจากรัฐบาลให้สอบเพื่อให้เรื่องโน้มเอียงไปในทางอุปัตวเหตุ และแล้วกรณีสวรรคตที่คลุมเครือนี้เองได้เป็นเหตุหนึ่งให้เกิดการปฏิวัติรัฐประหารขึ้นเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ คือหลังจากที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลเสด็จสวรรคตไปได้ประมาณปีเศษ รัฐบาลใหม่ได้มีการสะสางกรณีสวรรคตต่อมาจนได้ความชัดว่าเป็นการลอบปลงพระชนเพื่อหวังผลทางการเมือง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า เวลา เก้านาฬิกา มีพระชนมายุ ยี่สิบเอ็ด พรรษา รวมเวลาอยู่ในสิริราชสมบัติ สิบสาม ปี